สนูฮาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการนั่งดู Sneak Peek กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาอยู่กับ map Anime Reborn ห่างหายไปอย่างเนิ่นนานนะครับสำหรับ map แบบนี้นะ Anime Reborn Anime เกิดใหม่นะครับ เกิดใหม่อีกทีก็เป็น Reborn ไปซะแล้วคือเนิ่นนานมากสำหรับ map แบบนี้นะ มีการอัปเดตว่าณปัจจุบันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ โอ้ คนใน Discord ของเรามี 90,000 กว่าคนแล้วนะ เป็น map ที่รู้สึกว่าก็มีคนรอกันนานมาก เพราะว่าเป็น map ยูทูบเบอร์เนาะ มี Sneak Peek ตัวใหม่นะครับผม เป็น Sneak Peek โกโจนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโลโก้หรือเปล่า น่าจะทำการเปลี่ยนโลโก้ แล้วผมก็ทำการเปิดวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าโกโจของ Anime Reborn จะเป็นยังไงบ้าง แต่ขออนุญาตเลยว่าปิดเสียงนะ เพราะว่าผมอะคาดเดาไว้แล้ว เพราะผมลองเปิดไปนิดนึงและลิขสิทธิ์มา 100%แน่ คือเพลงมันคือเพลงจูจัสึไคเซนเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาฮะ เป็นโกโจโมเดลไม่ได้เท่าไหร่นะ โมเดลคือเฉยๆ Domain Expansion อย่างเท่ เนี่ยครับ เป็นฟ้านะ มาดู อากะอุกุ อะไรอะผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ชื่อนะ แต่ว่านั่นแหละ เป็นพลังสีฟ้านะครับ แล้วก็คือเอฟเฟกถือว่าสวยอยู่นะ เอฟเฟกแล้วก็เป็นแดงนะครับผลักออกไปนะ อุ้ยรวมกัน รวมกัน มูราสกิ มูราสกิ ค่อยๆรวมกันแล้วก็พุ่งออกไปนะครับ อันนี้ถือว่าทำสวยใช้ได้เลยนะ คือหลังๆอ่ะที่เอาอ๋อวางตัวนะครับ อ๋อระบบวางตัว Domain Expansion เฮ้ยมีจังหวะแบบว่าดึงผ้าลงด้วยครับ ดูดิฮึบเอาแล้วทำไมมันกลายเป็นปิดตาล่ะ กลายเป็น taste ดีเฉยเลยเอาดึงปิดตาปุ๊บ ดึงปิดตาปุ๊บ เออ <laughs> taste ดีเฉยเลย นะ เฮ้ยแต่คือเอฟเฟกต์สวยอยู่นะ อ้าว แล้วมันไม่เปิดตาต่อเหรอครับ มันต้องเปิดตาค้างไว้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ แต่มันเป็นแค่แบบแป๊บเดียวเนาะ เป็น skill กดแบบแป๊บเดียว เออ แล้วก็กลับมาร่างเดิมนะครับ ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงฮะแต่รู้สึกว่าเขาจะดันตัวนี้มาแล้วก็มีการแก้ไขโลโก้ตัวใหม่นี่นะครับ ชอบโลโก้ตัวเก่าหรือโลโก้ตัวใหม่นะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับผม ขอ Anime Reborn นะ Anime Reborn แล้วก็มีเป็น Discord เอ้ยไม่ใช่ YouTube ใหม่แล้วผมกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่ผมจะมานั่งคุยกันต่อวันนี้คือต่อจาก sneak ตัวนี้นะ เขาบอกว่า make sure ว่าจะ subscribe Anime Reborn Channel นะ แล้ว next sneak เนี่ย 10,000 subscribe อ่ะเขาถึงจะมาโชว์อ่ะ ผมเลยแบบ what the hell แล้วคือชื่อเสียงของเจ้าของเกมเกมนี้นะ น้องๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ คนที่อ้าปากกับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบตกใจกับทุกอย่างอ้าวโอ้ว้าว อะไรอย่างเงี้ย reaction หน้าปกของ Moss King นะครับผม ก็ 10,000เลยเหรอ 10,000 subscribe เลยเหรอ ก็คือกะจะแบบว่าเป็น อีกรายได้อีกช่องทางหนึ่งเลย เอาอย่างนั้นเลยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันไม่รู้ว่ามันจะเกินไปหรือเปล่าแค่โชว์ sneak แต่แบบอยากได้ 10,000 subscribe อ่ะ1,000 subscribe โชว์1 sneak อะไรเงี้ยอ่ะผมก็ยังพอโอเค 5,000 subscribe อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบว่า 5,000 subscribe แล้วก็มี reaction ครบเท่านี้อะไรเงี้ยแล้วเราจะโชว์อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ตอนแรกก็ขอแต่ reaction นะ 6,000 reaction สักพักเริ่มขอและเริ่มขอไอ้นี่และ reaction ตอนแรกไม่ได้ตังค์ไง อันนี้คือ ได้ปุ๊บเนี่ยมันเทียบเท่ากับการที่เขาจะได้แหล่งรายได้จาก ไอ้ตรงเนี้ย ไปเลยอ่ะซึ่งจริงๆคือเกมเขายังไม่ได้มี ภาพเลยว่าจะเปิดหรือไม่เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันเปิดหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าไอ้กด Subscribe ตรงเนี้ยมันไม่ได้ ติดซีเรียสอะไรหรอกแต่ณปัจจุบันเนี่ยคือเกมมัน มีสิทธิ์ที่จะ cash grab ได้อยู่ตลอดนะหมายถึงว่าอ่ะเอามาโชว์โชว์โชว์ผมว่าอะไรตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ทำแบบจ้างแพงขนาดนั้นพอจ้างออกมาทำมันมีสิทธิ์ที่เกมมันจะปิดไปทุกเมื่อมันมีสิทธิ์ที่เกมมันจะไม่เสร็จทุกเมื่อมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าแบบ ไม่รู้ดิมันจะไปเพิ่มรายได้ให้เขาไปทำ ส่วนอื่นหรือเปล่าหรือเขาจะเอามาทำเกมจริงๆก็ลองวิเคราะห์คิดดูเอาแล้วกันนะครับผมส่วนสุดท้ายคือผมก็รอเล่นแต่ว่าไอ้ปุ่ม Subscribe เนี่ยผมก็กดให้เห็นไหมแต่ว่า10,000มันเยอะไปหน่อยผมว่านะกะจะกลายเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่งเลยอ่ะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งเลยนะแต่ว่าคืออยากจะเห็นเป็น คือมันต้องเห็นสำหรับผมคือมันต้องเห็น sneak มากกว่านี้คือมากขึ้นมาเรื่อยๆว่าเกมกูจะเปิดจริงๆอ่ะแต่แบบว่าไม่ใช่แบบให้มากดติดตาม 10,000 อะไรเงี้ยซึ่งผมจะบอกเลยนะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะคือหนึ่งคนอย่างผมอ่ะผมจะไปกดเลิกติดตามแน่ๆถ้าเกมมันไม่เปิดสุดท้ายมันปิดตัวแล้วก็หายไปในขณะที่เกมอื่นมันเปิดเปิดเปิดแล้วไปเล่นเกมอื่นก็ได้อะไรเงี้ยก็เลย ลองคิดพิจารณากันดูนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวประมาณนี้ละกันสำหรับโกโจผมเห็นหลาย map และพลังมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมันก็จะเป็นฟ้าแดงแล้วก็ม่วงแต่ว่า map นี้ก็ดู หลายๆอย่างดูพวก skill อะไรเงี้ยดู smooth ดีนะครับผม ไปเจอคลิปหน้าครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะเหมือนจะยิ่งใหญ่แต่กันนิดเดียวนะครับผมไปเจอกันครับผม